แล้วในเรื่องของโครโมโซมเราก็ตรวจในระยะเริ่มต้นเหมือนกัน
ช่ ใช่ ก็คือโครโมโซมเนี่ยถ้าจะสามารถตรวจได้ด้วยวิธีคัดกรองเร็วสุดณตอนนี้ก็คือจะอยู่ช่วง
ค่ะ
สิบถึงสิบเอ็ดสัปดาห์
อืม
คือการตรวจนิป
เจาะเลือด
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ประกอบกับการที่คุณหมออัลตราซาวด์ดูใช่ไหมคะ
ใช่ ก็คือตอนที่หมออัลตราซาวด์ดูความสมบูรณ์ของน้อง
ค่ะ
เราก็จะประเมินความเสี่ยงดาวน์ซินโดรมด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นก็จะดูความหนาต้นคอซึ่งถ้าเกิดว่าความหนาต้นคอของน้องอะค่ะ
อืม
หนากว่าปกติ
ค่ะ
อาจจะบ่งชี้ว่ามีความผิดปกติของหัวใจ
อื
หรือบ่งชี้ว่ามีความผิดปกติของโครโมโซม
ม
เช่นดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ แล้วก็อย่างที่สองที่ช่วยประเมินได้คือเจาะเลือด
Nifty Test ที่เขา เรียกกันค่ะ
NIFTY test ใช่หรือว่าถ้าสมัยก่อนก่อนที่จะมี
ค่ะ
นิป test ก็จะมีการตรวจสารเคมีในเลือด
แต่ตอนนี้เขาไม่ใช้กันแล้วเหรอคะ
เอ่อ ก็ยังมีใช้อยู่ใน
อืม กรณีไหนล่ะคะคุณหมอ
ส่วนมากก็คือมันจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ซึ่งคุณแม่ก็จะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจเลือก สมัยแรกก่อนที่จะมี
ค่ะ
นิป test อะค่ะ มันจะมีการตรวจหาสารเคมีในเลือด
ค่ะ
เพื่อเอาไปคำนวณค่าความเสี่ยง อันเนี้ยราคาก็จะหลักพัน สามถึงสี่พัน ค่ะ แต่ว่าความแม่นยำก็จะไม่ได้เยอะมาก ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ทราบเพศ ส่วนการตรวจนิปก็คือพัฒนาขึ้นมาทีหลัง
ค่ะ
อันนี้คือตรวจ ดี เอ็น เอ ของน้อง
อืม
ของรกอะค่ะ ที่มันหลุดเข้ามาในเลือดคุณแม่อ่ะแล้วก็เจาะเลือดไป
ค่ะ ในเลือดค่ะ
เอา ดี เอ็นเอ
อืม
นั้นเข้าไปวิเคราะห์ค่ะ
ค่ะ
ความแม่นยำเขาก็คือนิปนี่แหละ
ประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นิปก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือน้ำคร่ำ
ใช่ค่ะ
น้ำคร่ำใช่ไหมคะ
อ่ะมันก็จริงๆแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีตรวจสามอย่าง ตรวจได้สามวิธี
ค่ะ
หนึ่งก็คือเจาะชิ้นเนื้อรก
อื
ไปตรวจตั้งแต่ไตรมาสแรกอ่ะ
ม ค่ะ
อันที่สอง ไตรมาสสองตรวจน้ำคร่ำ หรืออันที่สามน้องโตขึ้นมาเยอะมากๆสายสะดือเขาใหญ่พอ
ค่ะ
ก็คือเจาะเลือดจากสายสะดือ
อืม แต่ว่าครั้งอันแรกยังไม่เคยได้ยินเลยอะค่ะหมอที่เจาะจากรกเหรอคะ
ไปตรวจได้ อืม
คือคือแทงเข้าไปตรงไหนเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีเข้าไปได้สองทาง อาจจะผ่านหน้าท้อง
ค่ะ
ก็คล้ายๆเจาะน้ำคร่ำแหละ อัลตราซาวด์
ที่แต่เข็มก็ใหญ่อยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ค่ะ แล้วก็ไปจิ้มไปดูดออกมาอย่างงี้เหรอคะ
อัลตราซาวด์จิ้มแล้วก็ดูดออกมา
อื
ก็จะได้ชิ้นเนื้อเล็กๆของรกอะค่ะใช่
ม ของรก
หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือสอดทางช่องคลอดอืม
อ๋อ แล้วก็ไปเอาชิ้นเนื้อรกออกมา
ใช่
แล้วแบบนี้เขานิยมกันไหมคะ
จริงๆวิธีนี้จะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่
เพราะมันไปโดนรกเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันมีโอกาสแท้งสูง
ใช่ไหมคะ
สูงกว่า
เพราะว่าน้องยังอยู่ในไตรมาสแรก
ใช่ค่ะ
ยกเว้นคนที่แบบเหมือนกับไปเจอว่ามีความเสี่ยงสูงแล้วอย่างงี้หรือเปล่าคะ
อืม ก็อาจจะแนะนำในคนที่เจอว่ามีความเสี่ยงสูงแล้วก็คุณแม่
อืม ไม่สบายใจ
ค่อนข้างกังวลกระวายใจใช่
ไม่สามารถรอไปจนถึงการเจาะน้ำคร่ำในไตรมาสสองได้
ใช่ค่ะ ใช่
โอเค อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ ดังนั้นจะเห็นว่าในไตรมาสแรกเนี่ยที่คุณหมอตรวจเนี่ยคือหนึ่งคุณหมอก็จะดูในเรื่องของความผิดปกติหรือว่าโรคอะไรที่แฝงอยู่ในตัวแม่ แล้วก็สองก็คือในเรื่องของการประเมินอายุครรภ์ที่แน่นอน
ใช่
กับสามก็คือการหาความผิดปกติของทารกทั้งความผิดปกติร่างกายทั่วไปและทั้งความผิดปกติของโครโมโซมของตัวอ่อนด้วยนะคะ
ค่ะ โครโมโซมใช่ อืม